อาหารทะเลเยอะอันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะบรรยากาศรอบๆตลาดแหลมสิงห์ นี่อาหารทะเลเยอะมากได้ปลาหมึกได้กุ้งนะคะเราก็จะไปทำย่างกุ้งย่างปลาหมึกกันค่ะวันนี้ก็เตรียม ซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะเผื่อได้ปลาหมึกได้กุ้งนะคะเราก็จะไปทำย่างกุ้งย่างปลาหมึกกันค่ะวันนี้ก็เตรียม ซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะเผื่อ
อาจจะไปอย่างแล้วนะคะ
แต่มัน เวลาคนปอกไม่เป็นนี่กินยากๆเนาะ
ทุบง่ายๆเลยขอให้มันแน่นอย่างเดียว
<laughs> เอาไปที่ไรปอกกินไม่ดีทักที อันนี้ปลาหมึกใหญ่โอ้ปลาหมึกยักษ์ ที่ตรงใบอันนี้ตัวใหญ่ดีเลยนี่
ใช่ถูกเลยค่ะตอนนี้ค่ะปูไม่แพงค่ะคุณพี่
มันไม่
3 ตัวกิโลกว่าราคาอย่างนี้ค่ะแต่เดี๋ยวอีกสักประมาณวันที่28นะคะ
เหรอ แต่มันอะไรคะ เดี๋ยวรอเพิ่นเอาขี้ออกให้เนาะ นี่ไม่ โอ้หอยนางรมอยากกินของโปรดแต่ท้องไม่ดีเนาะ เดี๋ยวไปดูกุ้งปลาดำก่อน ช่วงใบอันนี้ตัวใหญ่ดีเลยนี่
ใช่ถูกเลยค่ะตอนนี้ค่ะปูไม่แพงค่ะคุณพี่
มันไม่
3 ตัวกิโลกว่าราคาอย่างนี้ค่ะแต่เดี๋ยวอีกสักประมาณวันที่28นะคะ
เหรอ แต่มันเอา นี่ปลาหมึกโอ้ อันนี้ตัวใหญ่มากค่ะอันนี้มางามใช่เนาะ
ก็มีปูมันปูไข่ค่ะลองดูก่อน
โอ้อันนั้นปูไข่
ค่ะปูมันปูไข่
อาหารทะเลเยอะอันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะบรรยากาศรอบๆตลาดแหลมสิงห์ นี่อาหารทะเลเยอะมาก นี่ไม่ โอ้หอยนางรมอยากกินของโปรดแต่ท้องไม่ดีเนาะ เดี๋ยวไปดูกุ้งปลาดำก่อน ปลาหมึกนี่อยากกินปลาหมึก มีปลาทูอันนี้ปลาทูอะไรนี่ ไปอันนี้มาตลาดนัดแหลมสิงห์นะคะ ไปดูอาหารสดกัน ทางนี้พี่ทองใบ ไปดูก่อนนะคะอันนี้กุ้งเป็น
อันนั้นเป็นลายเสือแท้เลยค่ะลูกค้าค่ะ
ใช่กุ้งทะเลไหมคะ
ใช่ค่ะกุ้งทะเล
เหรอ
ถ้ากุ้งเลี้ยงอะค่ะคุณพี่ดูง่ายๆเลยถ้าเป็นจำพวกพวกนี้
นั่นใช่ดูกุ้งกุลาดำ ไม่มันเก็บไม่ได้ไง โอ้โห อาหารสด
ต้มลวกย่างอบเกลือมันได้
เอาแบบนี้ไหม
เอากี่โลคะ
เนาะ อันนี้จะอร่อยกว่า
หนูว่าเนี่ยทำอะไรไหม
ค่ะอันนี้2 โลไม่ทำค่ะ
หมึกไข่ไหมลูก
เอากลับกินทำกินเลยค่ะทำกินวันต่อวันเลยเนาะได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคำแปลงขอเดินตลาดก่อนค่ะเดี๋ยวพาชมตลาดผักมีพวกอาหารการกินเยอะแยะอีกค่ะ
ก็มีปูมันปูไข่ค่ะลองดูก่อน
มางามใช่เนาะ โอ้อันนั้นปูไข่
ค่ะปูมันปูไข่
ต้มลวกย่างอบเกลือมันได้
เอาแบบนี้ไหม
เอากี่โลคะ
เนาะ อันนี้จะอร่อยกว่า
หนูว่าเนี่ยทำอะไรไหม
อันนี้2 โลไม่ทำค่ะ
หมึกไข่ไหมลูก
มันตัวงาม
อีก5 ตัว
ๆตัวใหญ่เห็นไหมเจ๊นั่นแหละเจ๊ ซื้ออาหารทะเลกันนะคะนี่ เราจะได้โอนตังค์
ถ้าออกเหรียญจะสีฟ้านะคะ
อ๋อเลยค่ะเอานี่
สร้าง2 โลหนึ่งตะกร้าจ้ะ
ด้วยเพราะว่าลูกสาว นี่เพราะอันนี้กุ้งอะไรลายเสือ
ฮะ ลายเสือสวยๆเลยจ้ะ
ลายเสือ มันคนละแบบกับกุ้งปลาดำใช่ไหมคะ
กุลาดำนั่นแหละค่ะใช่เลย เอากี่โลคะสด
เหรอ มันตัวงามๆตัวใหญ่เห็นไหมเจ๊นั่นแหละเจ๊
อีก5 ตัว
ซื้ออาหารทะเลกันนะคะนี่ เราจะได้โอนตังค์
ถ้าออกเหรียญจะสีฟ้านะคะ
อ๋อเลยค่ะเอานี่
สร้าง2 โลหนึ่งตะกร้าจ้ะ
ด้วยเพราะว่าลูกสาว นี่เพราะเอากลับกินทำกินเลยค่ะทำกินวันต่อวันเลยเนาะได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคำแปงขอเดินตลาดก่อนค่ะเดี๋ยวพาชมตลาดผักมีพวกอาหารการกินเยอะแยะอีกค่ะ เลยค่ะ เดี๋ยวรอเพิ่นเอาขี้ออกให้เนาะ เอากลับกินทำกินเลยค่ะทำกินวันต่อวันเลยเนาะได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคำแปงขอเดินตลาดก่อนค่ะเดี๋ยวพาชมตลาดผักมีพวกอาหารการกินเยอะแยะอีกค่ะ เอากลับกินทำกินเลยค่ะทำกินวันต่อวันเลยเนาะได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคำแปงขอเดินตลาดก่อนค่ะเดี๋ยวพาชมตลาดผักมีพวกอาหารการกินเยอะแยะอีกค่ะ มันตัวงามๆตัวใหญ่เห็นไหมเจ๊นั่นแหละเจ๊
อีก5 ตัว
ซื้ออาหารทะเลกันนะคะนี่ เราจะได้โอนตังค์มันตัวงามๆตัวใหญ่เห็นไหมเจ๊นั่นแหละเจ๊
อีก5 ตัว
ซื้ออาหารทะเลกันนะคะนี่ เราจะได้โอนตังค์เอากลับกินทำกินเลยค่ะทำกินวันต่อวันเลยเนาะได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคำแปงขอเดินตลาดก่อนค่ะเดี๋ยวพาชมตลาดผักมีพวกอาหารการกินเยอะแยะอีกค่ะ ไปเพื่อน อาหารทะเลเยอะอันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะบรรยากาศรอบๆตลาดแหลมสิงห์ นี่อาหารทะเลเยอะมาก ไปอันนี้มาตลาดนัดแหลมสิงห์นะคะ ไปดูอาหารสดกัน ทางนี้พี่ทองใบ ไปดูก่อนนะคะอันนี้กุ้งไปดูกุ้งกุลาดำ ไม่มันเก็บไม่ได้ไง โอ้โห อาหารสด ท้องไม่ดีเนาะ เอาไหมล่ะเธออยากกินไหมล่ะปลาหมึก โอ้อันนี้ก็ปูม้า
ปูม้าค่ะแน่นๆเลยค่ะคุณพี่เป็นๆเลย
เป็นสดๆงามๆตัวงามๆตัวใหญ่เห็นไหมเจ๊นั่นแหละเจ๊
ทำได้ร้อนๆเลย อีก5 ตัว
ซื้ออาหารทะเลกันนะคะนี่ เราจะได้โอนตังค์ นี่โอ้หอยนางรมอยากกินของโปรดแต่ท้องไม่ดีเนาะ เดี๋ยวไปดูกุ้งปลาดำก่อน เพื่อน อาหารทะเลเยอะอันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะบรรยากาศรอบๆตลาดแหลมสิงห์ นี่อาหารทะเลเยอะมากอันนี้กุ้งอะไรลายเสือ
คะ ลายเสือสวยๆเลยจ้ะ
ลายเสือ มันคนละแบบกับกุ้งกุลาดำใช่ไหมคะ
กุลาดำนั่นแหละค่ะใช่เลย เอากี่โลคะสด
เหรอ เลยค่ะ เดี๋ยวรอเพิ่นเอาขี้ออกให้เนาะ เอา นี่ปลาหมึกโอ้ อันนี้ตัวใหญ่มากค่ะอันนี้ ลูกๆอยากกินค่ะเอาของทะเลกลับบ้านไปลูกๆกินด้วยนะคะรอเลยค่ะ เดี๋ยวรอเพิ่นเอาขี้ออกให้เนาะ
ถ้าออกเหรียญจะสีฟ้านะคะจะไม่
เลยค่ะเอานี่เอานี่ด้วยเพราะว่าลูกสาว
สองโลหนึ่งทั้งตะกร้าจ้ะ
นี่พ่อแม่
ถ้าออกเหรียญจะสีฟ้านะคะจะไม่
เลยค่ะเอานี่เอานี่ด้วยเพราะว่าลูกสาว
สองโลหนึ่งทั้งตะกร้าจ้ะ
นี่พ่อดูกุ้งกุลาดำ ไม่มันเก็บไม่ได้ไง โอ้โห อาหารสด เลยค่ะ เดี๋ยวรอเพิ่นเอาขี้ออกให้เนาะ อาหารทะเลเยอะอันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะบรรยากาศรอบๆตลาดแหลมสิงห์ นี่อาหารทะเลเยอะมาก
ถ้าออกเหรียญจะสีฟ้านะคะจะไม่
เลยค่ะเอานี่เอานี่ด้วยเพราะว่าลูกสาว
สองโลหนึ่งทั้งตะกร้าจ้ะ
นี่พ่อ
ต้มลวกย่างอบเกลือทำได้เลย
แบบนี้ไหม
เอากี่โลคะ
อันนี้จะอร่อยกว่า
หนูว่าเนี่ยทำอะไรไหม
ค่ะอันนี้2 โลไม่ทำค่ะ
หมึกไข่ไหมลูก
ได้ปลาหมึกได้กุ้งนะคะเราก็จะไปทำ ย่างกุ้งย่างปลาหมึกกันค่ะวันนี้ก็เตรียม ซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะเผื่อ ไปวันนี้มาตลาดนัดแหลมสิงห์นะคะ ไปดูอาหารสดกัน ทางนี้พี่ทองใบ ไปดูก่อนนะคะมีกุ้งกุ้งกุ้งเป็น
อาจจะไปอย่างแล้วนะคะ
แต่มัน เวลาคนปอกไม่เป็นนี่กินยากๆเนาะ
ทุบง่ายๆเลยขอให้มันแน่นอย่างเดียว
<laughs> เอาไปที่ไรปอกกินไม่ดีสักที อันนี้ปลาหมึกใหญ่โอ้ปลาหมึกยากเลย อาหารทะเลเยอะอันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะบรรยากาศรอบๆตลาดแหลมสิงห์ นี่อาหารทะเลเยอะมาก ปลาหมึกนี่อยากกินปลาหมึก มีปลาทูอันนี้ปลาทูอะไรนี่ อันนี้กุ้งอะไรลายเสือ
คะ ลายเสือสวยๆเลยจ้ะ
ลายเสือ มันคนละแบบกับกุ้งกุลาดำใช่ไหมคะ
กุลาดำนั่นแหละค่ะใช่เลย เอากี่โลคะสด
เหรอ
อาจจะไปอย่างแล้วนะคะ
แต่มัน เวลาคนปอกไม่เป็นนี่กินยากๆเนาะ
ทุบง่ายๆเลยขอให้มันแน่นอย่างเดียว
<laughs> เอาไปที่ไรปอกกินไม่ดีสักที อันนี้ปลาหมึกใหญ่โอ้ปลาหมึกยากท้องไม่ดีเนาะ เอาไหมล่ะเธออยากกินไหมล่ะปลาหมึก โอ้อันนี้ก็ปูม้า
เลยค่ะคุณพี่เป็นๆเลย
เป็นสดๆงามๆ
อาจจะไปอย่างนะคะ
แต่มัน เวลาคนปอกไม่เป็นนี่กินยากๆเนาะ
ง่ายๆเลยขอให้มัน
เอาไปที่ไรปอกกินไม่ดีสักทีอันนี้ปลาหมึกใหญ่โอ้ปลาหมึกใหญ่
อาจจะไปอย่างนะคะ
แต่มัน เวลาคนปอกไม่เป็นนี่กินยากๆเนาะ
ง่ายๆเลยขอให้มัน
เอาไปที่ไรปอกกินไม่ดีสักทีอันนี้ปลาหมึกใหญ่โอ้ปลาหมึกยาวอันนี้ปลาหมึกโอ้อันนี้ตัวใหญ่มากค่ะอันนี้ช่วงใบอันนี้ตัวใหญ่ดีเห็นไหม
ใช่ถูกเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะปูไม่แพงค่ะคุณพี่
มัน
3 ตัวกิโลกว่า ราคาอย่างนี้ค่ะ
เหรอ
แต่เดี๋ยวอีกสักประมาณวันที่ 28
แต่มัน มางามเลยเนาะ
ไข่ค่ะลองดู
โอ้อันนั้นปูไข่
ค่ะปูมันไข่
อันนี้ไม่โอ้หอยนางรมอยากกินของโปรดแต่ท้องไม่ดีเนาะเดี๋ยวไปดูกุ้งปลาดำก่อนปลาหมึกนี่อยากกินปลาหมึกมีปลาทูอ๋อนี่ปลาทูอะไรเนี่ยเออ
อาจจะไปอย่างนะคะ
แต่มัน เวลาคนปอกไม่เป็นนี่กินยากๆเนาะ
ง่ายๆเลยขอให้มัน
เอาไปที่ไรปอกกินไม่ดีสักทีอันนี้ปลาหมึกใหญ่โอ้ปลาหมึกยากท้องไม่ดีเนาะเอาไหมล่ะเธออยากกิน